เมื่อวานตอนกลางคืนนะครับ ผมก็ฝันนะครับ ฝันประหลาดนะครับ ก็คือมี ภูตผีปีศาจมีอสุรกายนะครับ มาอ้อมล้อมไว้นะครับ จะเข้ามาทำร้ายนะ เข้าไปในบ้านให้ได้ ก็เหมือนจะได้ยินเสียงหลวงปู่ดูนะครับ บอกให้สวดสมันไตรสรณคมน์นะครับ ก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินะครับ คาถาง่ายๆนะ ภาวนาง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ปรากฏว่า ดูไปแล้วนะครับ เหมือนกับมีนะครับ วิมานแก้วมาครอบบ้านไว้นะครับ ภูตผีปีศาจก็ นะครับ หนีสูญหายไปหมดเลย นะครับ ฝันนะฮะ ฝัน ไม่ใช่ความจริง คือความฝัน นะครับ แล้วก็หลวงปู่ดูก็บอกว่า อ่า คาถาไตรสรณคมน์เนี่ยนะครับ หรือภาวนาไตรสรณคมน์เนี่ย ใช้กับทุกเรื่องเลยนะ นะครับ ให้สวดเอาไว้นะครับ พอผมมันตื่นขึ้นมา เออ ก็ ก็ปกติเนี่ย นะครับ ถ้าผม นะครับ ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรต่างๆ หรือมีรายได้อะไรเข้ามาต่างๆเนี่ย ผมก็มักจะเจียดเงินนะชิ้นหนึ่งไปทำบุญนะครับ เพราะผมทำเรื่องของ นะครับ ทานศีลภาวนา ทานก็คือการบริจาคนะครับ ศีลภาวนาเราก็ถืออยู่แล้วนะฮะ ปัจจุบันพยายามถือให้เคร่งครัด เหล้าปัจจุบันผมไม่ดื่มนะ เพราะอันตรายมากนะครับ จะเห็นว่าบุคคลเกิด อุบัติเหตุอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ การดื่มเหล้า ฉะนั้นผมไม่ดื่มเหล้าตามที่พระองค์ตรัสไว้เลยนะครับผม ก็หมดปัญหาเรื่องการขับรถขับลานะครับ ปลอดภัย นะครับ ศีลเราก็ถือศีลนะครับ ภาวนาเราก็พยายามภาวนานะครับ หลวงปู่อาจจะมาเตือนให้ภาวนาเพิ่มขึ้นนะ ไตรสรณคมน์ นะครับ เราก็จะมา ภาวนาไตรสรณคมน์เพิ่มขึ้นต่อไปนะครับ ก็คิดได้ก็คือได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยเอาเงินมาทำบุญดีกว่านะครับ ก็คิดถึงหลวงตาม้านะครับ ก็เลยทำบุญกับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ นะครับ ซึ่งผมเคยไปกราบหลวงตาม้าอยู่บ่อยๆนะครับ นะครับ ท่านเป็นพระดีนะครับ กราบแล้วก็มีความสุขนะครับ นะครับ ทำบุญกับท่านก็เม็ดเงินนะครับ ก็ไม่นะครับ ไปในทางที่ไม่ดีแน่นอนนะครับ ก็มี เกจิอยู่บางองค์นะที่ผมทำบุญประจำนะกับพระเนี่ยนะฮะ นอกจากการทำบุญกับทางวัด เอ่อ ทางโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ก็มี พระอาจารย์ออสวัดสายไหมนะครับ นะครับ ทำเรื่องกฐิน กฐินทานทุก ทุกปีนะฮะ อย่างที่พ่อหลวงพ่อฤาษีนำบอกทำกฐินทานเนี่ยมันได้บุญกุศลเยอะมากนะครับ เยอะมาก ฉะนั้นเราก็ทำเอาไว้นะครับ แล้วก็สะสมไว้นะครับ ตามกำลังที่มีนะครับ มีน้อยก็ทำบุญน้อย มีมากก็ทำบุญมากไปนะครับ จะได้เผื่อไว้อนาคตข้างหน้านะครับ อ่า นะ เกิด อ่า ชาติหน้า ตายแล้วเกิดกลับมาเกิดใหม่ นะครับ จะได้มีสินทรัพย์เขาบ้างนะครับ ไม่ ไม่ค่อยจะ จะได้ไม่ต้องยากจนมากมาย จะได้มีสินทรัพย์นะครับ แล้วก็อุทิศบุญนะครับ ส่วนกุศลที่ทำบุญให้กับบิดรมารดานะครับ แล้วก็ ผู้มีบุญคุณนะครับ แล้วก็สัตว์โลกทั้งหลาย นะครับ ย่าด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ